นะคะวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมปีห้าสี่นะคะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันได้แล้วนะคะตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันค่ะ และสำหรับตอนนี้นะคะเรามาพร้อมนะคะกับศิลปินค่ะจากไทยแกรมมี่นะคะไม่ว่าจะเป็นไอซ์ ศรัณยูค่ะ Dew The Star Tachin นะคะก็มาร่วมรณรงค์นะคะให้ทุกคนค่ะได้ไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะในวันเลือกตั้งนะคะที่จะถึงนี้แล้วด้วยนะคะ อยากจะให้หลายๆท่านนะคะ ตามกระแสที่มาแรงที่สุดนะคะพูดถึงกระแสที่มาแรงที่สุดที่หลายๆคนจะต้องพูดถึงนะคะนั่นก็คือการเลือกตั้งนั่นเองค่ะเมื่อคุณได้ไปเลือกตั้งแล้วคุณว่าคุณโชว์มากๆแล้วก็อยากจะโชว์อยากจะชิงเทรนนะคะกับคนของใครก็เพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนถามนะคะไปเลือกตั้งหรือยังไปเลือกตั้งหรือยังดังนั้นค่ะวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะอย่าลืมไปเลือกตั้งกันด้วยตั้งแต่แปดนาฬิกาค่ะไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันนะคะวันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้นค่ะ คนที่รักเลือกพรรคที่ชอบกันได้แล้วนะคะสำหรับบัตรเลือกตั้งนะคะจะมีถึงสองใบด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบแบ่งเขตนะคะแล้วก็แบบบัญชีรายชื่อนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะมาที่บริเวณลานสวนดุสิตโพลกันได้แล้วนะคะเพราะว่าอีกสักเราจะพูดคุยและสัมภาษณ์นะคะกับท่านรองเลขาและศิลปินจากไทยแกรมมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆนักศึกษานิสิตทุกคนนะคะวัยรุ่นยุคใหม่นะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะสำหรับการเลือกตั้งนะคะที่จะถึงนี้ค่ะนั่นก็คือวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนะคะปีห้าสี่ตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันนะคะอย่าลืมค่ะหนึ่งเสียงของคุณมีค่าไปอย่างมากด้วยกันนะคะเพราะถ้าเกิดว่ารวมประชากรนะคะของประเทศไทยแล้วนะคะก็มีถึงหกสิบล้านคนดังนั้นหกสิบล้านคะแนนนะคะจะต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอนด้วยกันค่ะในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมนั่นเองค่ะและสำหรับช่วงนี้นะคะต้องขอเสียงปรบมือนะคะต้อนรับนะคะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจกรรมการมีส่วนร่วมค่ะนั่นก็คือคุณภูชงมุตราวงศ์นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะท่านจะให้เกียรตินะคะพูดคุยกับเราและตอบคำถามนะคะให้หลายๆท่านค่ะได้ทราบข้อมูลที่ถูกต้องนะคะเกี่ยวกับการเลือกตั้งมากยิ่งขึ้นด้วยกันค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองเลขาด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีค่ อะไรค่ะตอนนี้นะคะในตอนนี้ค่ะออร์แกนอยากจะมีอยากเออคือถือได้ว่ามีข้อมูลอยากจะสอบถามนะคะกับ
ได้ครับ
ท่านรองเลขานะคะถ้าเกิดพูดถึงสโลแกนที่มาแรงที่สุดณตอนนี้ค่ะนั่นก็คือเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ชอบถามนิดนึงค่ะท่านว่าสโลแกนนี้นะคะสื่อความหมายว่าอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ สื่อความหมายอย่างนี้นะครับในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยกฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงให้มีการเลือกแบบแบ่งเขตคือบุคคล
ค่ะ
กับแบ่งแบบบัญชีรายชื่อคือพรรคครับ เลือกคนที่รักหมายถึงเลือกบุคคลที่เราชอบนะครับแต่ทั้งนี้ผู้ที่จะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเราเนี่ยชอบอย่างเดียวไม่พอรักอย่างเดียวไม่พอนะครับเราต้องดูพื้นฐานเขาว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยเขาได้มีเป็นคนที่มี
ค่ะ
ความสามารถและก็สามารถช่วยเหลือประเทศชาติได้อย่างไรเราต้องดูประกอบกันนะครับไม่ใช่ว่าเราเห็นแล้วชอบอย่างเดียวไม่ใช่ครับเราต้องดูพื้นฐานด้วยว่าที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือบ้านเมืองอย่างไรเป็นคนที่มีประวัติดีไหมนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับคือนี่คือเลือกคนที่รักรักแต่ต้องมีความสามารถด้วยเป็นคนดีด้วยนะครับส่วนเลือกพรรคที่ชอบ
ค่ะ ค่ะ
พรรคการเมืองในประเทศไทยตอนนี้มีอยู่หกสิบสี่พรรค
ค่ะ
ครับแต่เข้าสู่การเลือกตั้งประมาณสี่สิบพรรคนะครับเราดูซิว่าพรรคไหนเป็นพรรคที่ได้มีการก่อตั้งมาแล้วเนี่ยได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองเราอย่างไร อย่าไปคิดแต่ว่าพรรคนี้ เป็นพรรคที่มีโลโก้สวยๆไม่ใช่ครับหรือพูดเก่งๆไม่ใช่ครับต้องดูว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เสนออะไรแล้วก็ทำอะไรให้แก่ชาติบ้านเมืองบ้างครับอันนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญครับนี่คือการเลือกพรรคพรรคที่ชอบครับ
ค่ะตอนนี้ค่ะท่านรองเลขาค่ะถ้าเกิดว่าสังเกตนะคะทางด้านล่างของเราทั้งสองคนนะคะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะจะถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะนี่ก็คือเป็นบัตรเลือกตั้งนะคะแบบ
บัตรเลือกตั้ง ใช่ครับ
บัญชีรายชื่ออยากจะให้ท่านรองเลขาค่ะอธิบายสักนิดนึงค่ะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะเกิดความสับสนนะคะแล้วก็เกิดความไม่เข้าใจขึ้นได้นะคะเพราะว่ามีค่อนข้างเยอะมากค่ะ
ครับ ครับบัตรจะมีอยู่สองแบบอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้ครับอขออนุญาตแบบซ้ายมือผมก่อนนะครับแบบที่ ลูกๆที่หล่อๆนะครับ <laughs> และที่นี้ บัตรเลือกตั้งนี้เป็นแบบบัญชีรายชื่อที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับคือ แบบบัญชีรายชื่อนี้เลือกพรรค ครับจะมีหมายเลขประจำพรรคอันนี้ก็เป็นหมายเลขประจำที่ เหมือนกันหมดนะครับ ภาพเครื่องหมายจะมีภาพเครื่องหมายว่าพรรคนี้เป็นรูปอะไรนะครับแล้วก็มีชื่อพรรค ชื่อพรรคนะครับ สำคัญที่สุดคือตรงนี้ครับ ด้านซ้ายมือของของชื่อพรรคการเมืองเนี่ย เป็นเครื่องเป็นช่องที่เราต้องทำเครื่องหมายเครื่องหมายก็คือเครื่องหมายกากะบาท กากบาทหมายถึงตีนกา นะครับเครื่องหมายคูณบวกนะครับ อย่าไปใช้อย่างอื่นครับอย่าไปใช้เป็นวงกลมหรือบางคนนี้ชอบเขียนว่าฉันรักเธอก็มี ถ้าเขียนฉันรักเธอก็เป็นความก็เป็นบัตรเสียครับใช้กากบาทได้อย่างเดียวครับแล้วกากบาทนั้น
จริงเหรอคะ ก็เป็นบัตรเสีย
หลักการที่กรรมการประจำหน่วยเขาจะวิเขาจะวินิจฉัยว่า ถูกหรือไม่ถูกเป็นดีหรือไม่ดีนะครับจะต้องมีจุดตัดชัดเจน
ค่ะ
นะครับอย่าลืมนะครับกากบาทตรงนี้ไม่ใช่กากบาทที่อยู่บนรอยริ้วรอยของใบหน้าของบุคคลใดของบุคคลหนึ่งนะครับเป็นกากบาทเครื่องหมายบวกหรือคูณนะครับขอให้ชัดเจนอยู่ในกรอบนี้นะครับอันนี้คือการเลือกพรรคที่ท่านชอบนะครับส่วน
ค่ะ
แบบ แบ่งเขตนี่ก็คือบุคคลครับท่านจะชอบบุคคลคนไหนอย่างในหัวใจอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วว่า บุคคลคนนั้นเป็นคนดีเป็นคนที่มีพื้นฐานดีทำงานให้แก่บ้านเมืองมาดีนะครับเราก็เลือกท่านเหมือนกันครับ อันนี้คือหมายเลขประจำของท่านก็คือหมายเลขประจำเหมือนกับบัญชีรายชื่อไอ้ขอโทษครับ
ค่ะ
ออกเหมือนกับพรรคนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้กากบาทเหมือนกันครับอันนี้บัตรสองใบนะครับ เมื่อท่านได้รับบัตรสองใบแล้ว เข้าไปในคูหากาเสร็จแล้วพับแล้วจะมีหีบบัตรอยู่สองหีบนะครับ
ค่ะ
ท่านไม่ต้องกลัวแล้วครับว่าบางคนจะหลงท่านถามเจ้าที่ก็ได้บอกว่าอันไหนเป็นหีบแบบบัญชีรายชื่ออันไหนแบบเป็นเป็นหีบแบบ เลือกพรรคการพรรคการเมืองนะครับก็
ค่ะ
หย่อนได้ครับก็จบจบแค่นี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆครับใช้เวลาไม่นานครับครับ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะพอดีว่ามีมีหนึ่งท่านคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีบางคนที่แบบว่าไปเลือกไปเลือกตั้งในวันล่วงหน้ามาแล้วนะคะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าในวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะคะแต่ว่าสำหรับบางท่านบอกว่าในวันที่
ครับ ครับยี่สิบหกครับ ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายนนะคะสำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าไม่ได้ไปนะคะแต่ว่าในวันที่สามเนี่ยยังจะมีรายชื่อของเขาอยู่หรือไม่คะ
ครับในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบหก จะมีอยู่สองส่วนครับส่วนแรกคือการเลือกตั้งนอกเขตนะครับนอกเขตสมมุติว่า
ค่ะ
คุณออแกนเป็นคนที่จังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเสร็จแล้วก็ลงทะเบียนว่าจะลงทะเบียน
ค่ะ
เลือกที่กรุงเทพมหานครนะครับนี่คือการเลือกตั้งแบบเลือกตั้งล่วงหน้าแบบ นอกเขตถ้าวันที่ ยี่สิบหก คุณออแกนไม่ไปนี่ตัดหมดสิทธิ์เลยนะครับหมดสิทธิ์เลยนะครับ เพราะว่าชื่อถูก
คือคือคือถือว่าสละสิทธิ์เลยเหรอคะ
สละสิทธิ์เลยครับส่วนอีกแบบหนึ่งที่เรียกเรียกแบบว่า ในการเลือกตั้งแบบในเขตเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะครับคุณออแกนออยู่บ้านเล็กอยู่เขตสมมติอยู่เขตบางนานะครับแล้วตอนแรกคิดว่า
ค่ะ
ยี่สิบหก นี้จะติดธุระจะไปถ่ายภาพยนตร์นะครับก็ขอขอล่วงหน้ามาเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบห้า ก่อนวันที่สามประธานโทษพูดผิดครับก็ขอมาลงวันที่ ยี่สิบหก ก่อนแต่พอดีวันนั้นเนี่ยคิวถ่ายเกิดไม่มีสมมุตินะครับก็ว่างนะครับไม่ได้ไปก็มาวันที่สามเนี่ยก็ยังได้อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้อยู่นะครับแบบแบ่งเขตนี้ได้ แบ่งเขตได้ครับ
อย่าลืมนะคะแบบแบ่งเขตได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบบัญชีรายชื่อไม่ได้ใช่ไหมคะ
บัญชีถ้าแบบ นอกประทานโทษหมายถึงว่านอกเขตนี้ไม่ได้ครับครับหมายถึงครับ
อ๋อถ้านอกเขตไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าในเขตนี้คือได้นะคะก็คือยังมีสิทธิ์ของทุกท่านอยู่นะคะ
ได้ครับยังได้อยู่ครับ ยังมีสิทธิ์อยู่ ครับ
นอกจากนี้ค่ะสำหรับบางท่านบอกว่าหลายๆท่านปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ครอบครองสำหรับบัตรประชาชน
อ๋อครับ
นะคะแบบสมาร์ทการ์ดตอนนี้ยังถือเป็นบัตรเหลืองอยู่กับบัตรสีชมพูถามว่าทั้งสองบัตรนี้สามารถไปเลือกตั้งได้ไหมคะในวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมค่ะ
ครับ คือคืออย่างนี้ครับ บัตรที่ใช้ได้จริงๆก็คือ บัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะหมดอายุไปแล้วก็ยังใช้ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไปทำบัตรแล้วยังไม่ได้เป็นบัตรเหลืองนะครับบัตรเหลืองนั้นจะต้องมีเลขสิบสามหลักมีภาพพร้อมกับยังไม่หมดอายุ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ขาดอายุไปใช้ไม่ได้นอกจากนั้นคุณออร์แกนอาจจะใช้บัตรใบขับขี่
ค่ะ
แบบสมัยใหม่นะครับมีเลขสิบสามหลักได้หรือใช้พาสปอร์ตก็ได้
อืม
เอกสารทุกอย่างที่ทางราชการทางราชการออกให้
ออกให้
มีเลขประจำตัวสิบสามหลักนะครับมีภาพ ได้ครับ แต่ถ้าเอกสารเหล่านั้นหมดอายุไปใช้ไม่ได้ใช้ได้อย่างเดียวคือบัตรประจำตัวประชาชนที่ถึงจะหมดอายุแล้วใช้ได้ครับ
ค่ะ
แล้วขออนุญาตนิดนึงครับในช่วงนี้เนี่ยสามารถไปทำบัตรประจำตัวประชาชนได้เลยแม้แต่ว่าวันที่สอง วันเสาร์นะครับที่ว่าการเขตทุกแห่งเปิดหมดนะครับเช้าถึงเย็นหรือที่ว่าการอำเภอทุกแห่งเปิดหมดนะครับแม้แต่วันอาทิตย์ที่สามเองก็ยังไปทำได้อยู่แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นควรจะไปเนิ่นๆก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะมาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคำถามนี้นะคะถามว่ากรณีที่ประชาชนนะคะต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะหรือว่าอยากจะแจ้งเบาะแสนะคะสำหรับการทุจริตนะคะหรือว่ากระทำผิดกฎหมายของการเลือกตั้งนะคะสามารถแจ้งได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับง่ายที่สุดเลยครับเรามีสายด่วนพิเศษหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับทั้งหมดประมาณหกสิบคู่สายนะครับณวันนี้แล้วจนถึงวันเลือกตั้งนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเดิมนี้เราใช้ถึงประมาณ
ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาแต่ตอนนี้ทั้งวันและคืนนะครับท่านสามารถที่จะหมุนได้เลยครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งถามได้ทุกสิ่งที่ท่านอยากจะทราบนะครับรวมทั้งถ้าเกิดไปเจอบุคคลใดบุคคลหนึ่งเดินแจกเงินอยู่นะครับ
ค่ะ
ท่านก็สามารถที่จะแจ้งหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้แต่ขอความกรุณาว่าอย่าเป็นการแกล้งกันนะครับอย่ากลั่นแกล้งกันแล้วกันนะครับทุกอย่างนี้ถามหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งได้เลยครับ
ค่ะเอาละค่ะตอนนี้หลายๆท่านนะคะก็คงได้ทราบข้อมูลต่างๆค่ะเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะจากท่านรองเลขาธิการนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราแต่ว่าสำหรับช่วงนี้ค่ะอยากจะให้ท่านรองเลขานะคะเชิญชวนนะคะวัยรุ่นยุคใหม่นะคะรวมไปถึงประชาชนทั่วไปนะคะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงค่ะสำหรับการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ค่ะ
ครับก็ขอว่าเชิญชวนให้ลูกๆชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตนี้นะครับรวมทั้งทุกท่านอยู่ในที่นี้นะครับที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะครับตามกฎหมายกำหนดนะครับวันที่สามกรกฎาคมนะครับอย่าลืมไปเลือกตั้งครับแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามสิ่งที่อยากจะขอคือขอให้รีบไปแต่เช้าเพราะว่าไม่งั้นเหมือนกับวันที่ยี่สิบหกครับวันที่ยี่สิบหกที่ผ่านมาคนเยอะ
ค่ะ
บ่ายสามนี้อาจจะไม่ทันนะครับอาจจะอาจจะขาดหายไปสิทธิ์อาจจะไม่ได้เพราะว่าอาจจะไปไม่ทันนะครับขอให้รีบไปแต่เช้าๆนะครับแล้วก็อย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนหรือเอกสารที่ทางราชการออกให้นะครับแล้วก็ไปใช้สิทธิ์โดยคิดล่วงหน้าก่อนว่าจะเลือกใครหรือพรรคใครหรือพรรคไหนครับเพื่อที่จะเป็นผู้แทนของเราในการที่จะบริหารบ้านเมืองของเราต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้สำหรับท่านรองเลขาธิการของเราด้วยนะคะเมื่อสักครู่นี้ค่ะก็ได้ฟังข้อมูลต่างๆแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราอยากจะให้ศิลปินนะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นตัวแทนค่ะจากทางแกรมมี่นะคะเชิญชวนนะคะวัยรุ่นยุคใหม่แบบนี้นะคะเกาะติดกระแสสำหรับการเลือกตั้งนะคะตอนนี้อยากจะให้คุณไอซ์ ศรัณยูนะคะเชิญชวนค่ะเชิญค่ะ
ก็ มาเลยมามา
สั้นๆนะคะง่ายๆ
เราเราเราชวนอย่างจริงจังสิพี่เออ
ครับผมก็อยากจะฝากบอกนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆเรานักศึกษาเหมือนกันนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับเพราะว่าเราหนึ่งคะแนนเสียงเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยไม่สำคัญหรือเปล่าเพราะว่าพี่ไอซ์เองนะครับก็เคยใช้ชีวิตเป็นเด็กมหาวิทยาลัยแล้วก็แล้วก็
อืม เมื่อสิบปีที่แล้ว
ไอ้บ้า <laughs> นะครับผมเมื่อไม่นานมานี้แล้วก็ตอนตอนนั้นก็เฮ้ยคิดว่าเอ๊ะเราแค่หนึ่งเสียงของเราคงไม่สำคัญหรอกแต่ว่าแต่ว่า
อืม ช่วงเวลาการมันแป๊บเดียวเองนะ
ใช่แต่ว่าในที่สุดแล้วก็ไปเลือกตั้งแล้วก็พอเลือกตั้งเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยภูมิใจจังเลยที่เราได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาให้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาดูแลบ้านเราเข้ามาดูแลตัวเราเพราะฉะนั้นหนึ่งเสียงสำคัญมากเพราะถ้ามีคนคิดแบบเราเฮ้ยเราไม่สำคัญหรอกสัก หนึ่งพัน เสียงนั่นหมายถึงว่าคะแนนเสียง
ใช่
หนึ่งพัน เสียงที่จะ
หายไปหนึ่งพันเสียง
ใช่หายไปประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน เสียงเพราะหนึ่งพัน
โอ้โห
เสียงแล้วไปชวนเพื่อนอีกคนละสิบกว่าคน
เอาให้เขาไม่ชวนเหรอพี่
เออเหรอเออ
อย่าให้เขาชวนสิ
ผมเพราะฉะนั้นต้องต้องบอกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่เนี่ยน้องๆในระดับอุดมศึกษาเนี่ยสำคัญมากๆเพราะว่าเหมือนเป็นวัยแรกแย้ม <laughs> นะครับในการที่จะเชิญชวนทุกคนเข้ามา
อ่ะเสียงขาดขาดหายหายเอานี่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 
ครับผม คือผมเป็นสาระมากขนาดที่วอลลุ่มไมค์พังเลยทีเดียวนะครับผมก็เชิญชวนทุกคนนะครับเข้ามาลงคะแนนเสียงกันนะครับขอบคุณมากๆนะครับหลายๆคนที่สงสัยตะกี้ว่าไอซ์ศรัณยูหรือณเดชน์นะครับไอซ์นะครับไอซ์
ใช่ ทำไมผมไม่เคยสงสัยเลยวะพี่
เอามีคนถามผมตลอดทางผมได้ยินเพื่อนกระซิบในหัวณเดชน์ณเดชน์ณเดชน์
อ๋อเหรอ เออ ไม่ไม่ผมได้ยินเลยโอ้โอ้โอ้มาริโอเขาเรียกผมไง
เออแล้ว โมริโอมงเผ็ดนะ
เออ ใช่ อันนั้นหลุย
ผ่านไปแล้วนะคะ
ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้สำหรับไอซ์ ศรัณยูด้วยค่ะและสำหรับท่านต่อไปนะคะที่จะมาชวนชวนนะคะวัยรุ่นทุกคนนะคะนั่นก็คือคุณเตชินค่ะ
ครับ
น้องสู้ครับ
โอเค พี่ไอก็พูดไปตั้งเยอะนะฮะ ผมก็ขอพูดง่ายๆแล้วกันครับ ก็ให้มันเลือกคนที่รักนะครับ แล้วก็พรรคที่ชอบแล้วกันนะฮะ ก็ให้ทุกคนชวนชวนกันไปเลือกตั้ง อย่าชวนกันแบบว่าเฮ้ยขี้เกียจไม่ต้องไปหรอกเรายังเด็กอยู่เลย จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนออกมาเลือกตั้งกันเยอะๆครับ
ครับ ครับผมครับ
สู้ๆครับ ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือนะคะต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคุณเตชินค่ะและท่านสุดท้ายนะคะไปพบกันเลยนะคะกับดิวเดอะสตาร์ค่ะเชิญค่ะ
เอ๊ ครับ พบกันแล้วครับอยู่ตรงนี้แหละครับ
โอเค
ครับผมก็จริงๆแล้วเนี่ยพูดถึงพูดถึงค่านิยมก่อนละกันตอนนี้เนี่ยเรานิยมทำอะไรกันได้หลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น
เชิญชวนเลยค่ะ ค่ะ
planking เอ่ยพับเพียบเอ่ย
ใช
เรายังทำกัน่ได้ทำไมเราจะสร้างค่านิยมในการ
นี่คุณใช้ planking ในวันเลือกตั้งเหรอ
ใช่ไม่ไม่พี่จะบอกว่าเราค่านิยมพวกนั้นน่ะเราทำตามกันได้เราสร้างกันได้แล้วทำไมเราถึงจะสร้างค่านิยมในการเลือกตั้งไม่ได้
ค่ะ ถูกต้อง
ใช่ครับเราชวนไปสิชวนเอาเพื่อนไอ้มาเลือกตั้งกันเอ้ยมาเลือกตั้งกันชวนเจอใครก็บอกต่อกันบอกต่อกันทำให้มันเกิดเป็นค่านิยมในการเลือกตั้งให้เห็นความสำคัญว่าเฮ้ย หนึ่งเสียงของเรามีความสำคัญต่อประเทศชาติขนาดไหนครับผมแล้วก็เชิญชวนไปเลือกตั้งกันเยอะๆแล้วถ้าเกิดเจอใครไม่ที่ไม่ได้ไปเลือกตั้งเนี่ยเราก็สามารถว้ายว้ายไปเลือกตั้งนี่ว่าอย่างเงี้ยเราทำได้อืม
โอเค
ครับผมก็อยากจะใช้ให้ให้สร้างค่านิยมตรงนี้ขึ้นมาให้เล็งเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะและถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะทุกคนอย่าลืมนะคะอย่างที่บอกสร้างค่านิยมให้กับตัวคุณเองได้แล้วนะคะอย่างที่บอกค่ะว่าการเลือกตั้งนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะถือได้ว่าเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคนค่ะที่จะต้องออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงนะคะเพราะว่าอนาคตของประเทศไทยอยู่ที่มือของทุกๆคนแล้วนะคะอย่าลืมค่ะวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมตั้งแต่แปดนาฬิกาไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันอย่าลืมไปเลือกตั้งกันนะคะและนอกจากนี้ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทำการถ่ายภาพนะคะเพื่อเป็นที่ระลึกนั่นเองนะคะแล้วก็ต้องขอเชิญด้วยนะคะสำหรับการอุ้งอิงเทมโปโปค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตให้หลานสาวมาถ่ายรูปได้ไหมฮะ
พี่กุ้งเอาไงข้างล่างหมดข้างบนหมด ข้างล่างดีกว่าไหม ลงมาข้างล่างหมดเลยนะ แล้วก็ป้ายอ่ะเอาป้ายมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาถ่ายช็อตนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลยครับจับเลยครับ
ในวันที่เธอนั้นเหนื่อยล้าในวันที่เธอนั้นเววาในใจเธอมองหาและอยากมีใครสักคน มีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจต้องการใครสักคนระบายมองหาที่สบายอบอุ่นไว้พักหัวใจที่แทนหัวใจ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะท่านรองเลขาธิการนะคะรวมไปถึงนะคะศิลปินจากทางแกรมมี่นะคะถ่าย ตรงกลางเลยค่ะด้านล่างเลยค่ะร่วมถ่ายภาพเลยนะคะ
หัวใจคือ สิ่งที่ฉันเตรียมไว้ให้เวลาที่เธอต้องการ สัญญาณจากหัวใจ
อย่าลืมนะคะวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมค่ะตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปจนถึงบ่ายสามโมงเย็นด้วยกันนะคะอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของคุณให้เป็นประโยชน์ค่ะเพราะว่าหนึ่งเสียงของคุณนั้นมีค่าเป็นอย่างมากด้วยกันนะคะเพราะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนอนาคตของประเทศไทยได้นะคะและก็ถือได้ว่าเป็นประชาธิปไตยนะคะที่ทุกคนนะคะบอกว่าอยากจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงสำหรับการเลือกตั้งและครั้งนี้ค่ะถือได้ว่าเป็นหน้าที่ของทุกๆคนแล้วนะคะอย่าลืมนะคะสร้างค่านิยมสำหรับการเลือกตั้งกันได้แล้วนะคะวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมค่ะ
ข้างในที่แทนหัวใจคืออะไร
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจกรรมการมีส่วนร่วมคุณภูชงนุตราวงศ์ค่ะและต้องขอขอบคุณนะคะศิลปินจากทางแกรมมี่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณไอซ์ลันยูเตชินและดิวเดอะสตาร์ค่ะ ขอบคุณเป็นอย่างมากด้วยกันนะคะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะรวมไปถึงน้องๆนิสิตนักศึกษานะคะที่วันนี้ค่ะมาทำกิจกรรมดีๆกับเรานั่นเองนะคะอย่าลืมวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคมค่ะถือว่าทุกคนมีหน้าที่เหมือนๆกันนะคะนั่นก็คืออย่าลืมไปเลือกตั้งค่ะ
ตายใช่ไหมคนดี ข้างในที่แทนหัวใจคืออะไรสิ่งที่ฉันเตรียมไว้ให้เวลาที่เธอต้อง
และสำหรับช่วงนี้นะคะไปพบกับความสนุกสนานนะคะที่วันนี้นะคะ